ความเชื่อเนือวิญญาณตอนออยเตียนสรูนออยเพิ่มพูนบายตึกเจียยลวงปู่สวง ท่านมีวัดปฏิปทาที่แปลกที่คนทั่วทวไปอาจจะไม่เข้าใจแต่สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นเมื่อได้เห็นวัดการปฏิบัติของหลวงปู่แล้วก็จะทราบว่านี่คือแนวทางการละโลกเหนือสมมุติหลวงปู่เคยพูดเสมอว่าท่านอยู่ไปทั่วจักรวาล ไม่มีวัดอยู่ซึ่งหลวงปู่ต้องการจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าการที่คนเรามีความยึดมั่นถือมั่นในสถานที่อาหารทรัพย์สมบัติเราก็จะถูกพันธนาการกักขังด้วยความคิดของเราเองแต่สำหรับพระผู้ละโลกแล้ว ะไม่มีอะไรเป็นของใครทุกอย่างไม่ใช่ของของเราสรรพสิ่งล้วนพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันแม้ว่าในวันนี้หลวงปู่สวงได้ละสังขารไปนานกว่า20กว่าปีแล้วแต่ในความเป็นจริงหลวงปู่ก็ยังคงอยู่ และอยู่ในทุกที่ยังอิสระซึ่งเราเห็นและสัมผัสได้จากเรื่องราวปฏิหารต่างๆที่เกิดขึ้นและหลวงปู่ยังคงให้ความช่วยเหลือลูกหลานอยู่เสมอมาแม้กระทั่งภาพถ่ายของหลวงปู่สวงทุกภาพถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ ตามความรู้สึกของคนทั่วไปชาวบ้านต่างก็รู้กันดีว่าการถ่ายภาพหลวงปู่ทุกครั้งต้องขออนุญาตหลวงปู่ก่อนเสมอเพราะไม่อย่างนั้นจะถ่ายไม่ติดและกล้องอาจจะเสียได้หลวงปู่สวงปกติแล้วท่านจะไม่ค่อยให้หวยกับใครตรงๆ แต่คนจำนวนมากก็มักจะนำกริยาต่างๆของท่านไปตีเป็นตัวเลขเอาเองมีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงปูส่สวงได้มาหาหลวงพ่อส้อยที่วัดเลียบราชบำรุงมีคนมารอกราบไหว้หลวงปู่มากมายส่วนมากก็จะมาด้วยเหตุผลเพราะอยากได้เลขเด็ดจากหลวงปู่ และในครั้งนี้หลวงปูส่สวงได้ยื่นปากกาให้ลูกศิษย์ท่านหนึ่งแล้วหลวงปู่ก็บอกว่าเออเอ,อเขียนเลขอะไรก็เขียนไปลูกศิษย์ท่านนั้นก็เขียนอย่างงงงงและแล้วความอัศจรรย์ก็เบิงเกิดขึ้นเพราะงวดนั้นสลากินแบ่งรัฐบาล ออกเลขตามที่ลูกศิษย์ท่านนั้นได้เขียนไว้เป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ก็เกิดขึ้นแล้วทุกครั้งที่มีคนถูกหวยมากจะมีสิ่งหนึ่งที่บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายสังเกตเห็นได้นั่นก็คือเท้าของหลวงปู่จะบวมแดงและมีแผลเกิดขึ้น โดยที่ไม่ทราบสาเหตุแล้วหลวงปู่ก็จะเป่าขาตนเองหรือบางครั้งก็ให้คนที่อยู่ใกล้ๆเป่าให้ท่านซึ่งต่อมาหลังจากที่รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปเรียบร้อยแล้วประมาณสองสามวันเท่านั้นอาการต่างๆที่เกิดบนเท้าของหลวงปูส่สวง มันก็จะหายไปเองแล้วก็ดูเหมือนกับว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นกับหลวงปู่เลยนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แปลกที่เกิดขึ้นกับหลวงปู่หรืออาจจะคิดอีกแง่หนึ่งว่าทุกครั้งที่ลูกศิษย์ตีเลขแล้วนำไปซื้อจนถูกกันมากมายทําให้หลวงปู่ ต้องมาชดใช้ด้วยอาการที่เกิดขึ้นเพื่อแลกกับโชคลาภที่มอบให้กับลูกศิษย์เรื่องนี้หลวงพ่อสมเพชเจ้าอาวาสวัดป่าพ,พลานเพชรก็เคยได้เล่าให้ฟังเช่นเดียวกันมีหลายคนพยายามที่จะขอเรียนวิชากับหลวงปู่สวงแต่หลวงปู่ท่านก็ไม่เคยรับใครเป็นศิษย์ จะมีก็แค่หลวงปู่พาไปเดินทุดงกับท่านให้ได้ไปพบกับสิ่งเร้นลับมากมายส่วนเหตุผลหลักๆที่หลวงปู่ไม่อยากสอนให้ใครๆนั้นหลวงปู่เคยพูดว่าวิชาพวกนี้เรียนแล้วจะจนทำมาหากินไม่ขึ้นแม้แต่เหล็กไหลหลวงปูส่สวงท่านก็มี หลวงปู่จะฝังเอาไว้ในตัวเมื่อมีใครขอหลวงปู่หลวงปู่จะบอกว่าให้ใครไม่ได้เพราะหากว่าคนที่ได้ไปแล้วประพฤตินตนไม่ดีก็จะทำมาหากินไม่ขึ้นอีกเช่นเดียวกันทั้งหมดก็ขึ้นอยู่ที่บารมีว่าในอดีตชาตินั้นเราได้สะสมบุญบารมี มามากน้อยเพียงใดในชาตินี้เราก็จะได้นำเอาบาร,รมีของเรามาใช้ในชาตินี้แต่ถ้าเรามีแต่กรรมชั่วในชาตินี้เราก็ต้องก้มหน้ารับผลกรรมที่ติดตัวเรามาเพราะฉะนั้นในชาตินี้ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจจงมุ่งมั่น ทำแต่กรรมดีอย่างน้อยอาจจะได้เห็นในชาตินี้ขอให้พวกเรายึดตามหลวงปู่ที่ไม่ยึดติดกับอะไรไม่ไฝ่หาอยู่อย่างพอเพียงยิ่งในช่วงนี้เราจำเป็นต้องระวังตัวเป็นอย่างสูงเพราะภัยจากไวรัสที่เราไม่เห็นตัว อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราไปไม่ถึงความฝันจงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวหลวงปูส่สวงอย่างน้อยๆก็ทำให้เราคลายจากความเครียดขอให้ท่านยึดถือศีลปฏิบัติธรรมในกรอบของกรรมดีสวดมนต์ไหว้พระทุกวันอังคาร ตามรอยหลวงปู่แล้วท่านจะพบว่าปาฏิหาริมีจริงแล้วสักวันหนึ่งท่านอาจจะต้องเอาเข้าวหลามเอ็มร้อยห้าสิบนมข้นน้ำตาลสดไปถวายปู่เราจะรอวันนั้นวันที่ปู่มักจะชอบพูดบ่อยๆว่าออยเตียนสรุน ให้ทานแล้วมีความสุขมีการทำบุญก็คือหลักๆก็เป็นการบูชาดอกไม้ทุกเทียนครับขันนาขัน8แล้วก็นมัรรมการขอพรหลวงปู่สวงครับแล้วก็ทำบุญตามอัตภาพก็มีบูชากระเบื้องเพื่อมุงรังคาแล้วก็ทำบุญตามกิจกรรมต่างๆนอกจากนั้นก็ ถ่ายชีวิตโคกระบือ,อซ,ซึ่งก็เป็นหลักแล้วก็โดยทางมูลนิธิเราได้ดำเนินการอามอบอถ่ายชีวิตโคกระบือให้กับพี่น้องประชาชนอย่างน้อยๆก็ป,ปีละสองครั้งแล้วก็มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาทุกปีปีละสองครั้งเช่นเดียวกันอิลิเมียองสูงสัมปโนโ อิติปิโสนโมพุเทยียอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังอิดิกิเปก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปอย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ